โอ้น้องๆ วันนี้เรามาเจอกับช้างแมมมอธสองตัวจะปะทะกันนะคะน้องๆ มีเจ้า Black Mammoth ตัวนี้กับ Brown Mammoth นี่นะคะน้องๆ แล้วก็มีเพื่อนมาให้กำลังใจด้วย zebra elephants แล้วก็ไดโนเสาร์นะคะนี่ อ้าว โอ้โห น้องๆว่าตัวไหนที่มันจะแบบเป็นผู้ชนะระหว่าง โอ้โห ดูงามันชนกันน้องๆ ว้าว โอ้โห มันไม่ยอมมันไปนู่นแล้ว นี่ดูดิ ว้าว ตัวสีดำกับตัวสีน้ำตาล หุยอะไรให้สู้กันไม่ต้องไปสู้กับพี่ไดโนเสาร์ นี่โอ้ดูเลยนี่ฝั่งนี้ อ้าว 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 ไม่สู้กันแล้วไม่ปะทะกันแล้วนะคะน้องๆ เดินหนีไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยแย่แน่ๆเลยเจ้าตัวสีดำ อ้าว สรุปคืออะไรเนี่ย โอ้ยให้สู้กัน ไหน โอ้พี่ตัวน้ำตาลไม่อยากรังแกน้องแน่นอนเลยน้องๆ ว้าว นี่มันจะมีเจ้า elephant มาหาด้วย ว้าว โอเคน้องๆ ไม่มีผู้แพ้ผู้ชนะเลย ไม่รู้เลยผลเป็นไง อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย